โอไฮโยโกไซมาสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอ้ำมาทำการเปิดถุงช้อปปิ้งนะคะ ของที่อ้ำช็อปมาจากญี่ปุ่นนะคะ รอบนี้นะคะพกกระเป๋าไปสองใบนะคะ ก็ช็อปมาเยอะพอสมควรนะคะ แต่พี่อ้ำจะคัดมาเฉพาะสิ่งที่ดูน่าสนใจนะคะ พวกของกินนะคะ ก็จะคัดมาแค่ไม่กี่อย่างนะคะ เพราะว่าของกินรอบนี้เยอะมากๆนะคะ ส่วนพวกของใช้เครื่องสำอางอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะ พี่อ้ำจะคัดมาเฉพาะที่คิดว่าน่าสนใจ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ตัวแรกเลยที่พี่อ้ำแนะนำเลยนะคะ ก็คือเป็นยาแปะแก้ร้อนในนั่นเองเป็นแผ่นๆนะคะ นี่เลย ถ้าเราสังเกตเห็นนะคะ ในเน็ตนะคะ เขาก็จะมีแบบว่าหลายตัวที่มันฮิตใช่ปะอันนี้เป็นแบบว่าแผ่นแปะนะคะ พี่อ้ำไปถึงนะ พี่อ้ำเปิดรูปให้พนักงานดูนะคะ ที่ร้านมาสึโมโต้นะคะ เชื่อไหมพี่อ้ำเอารูปแบบนี้ให้เขาดูแต่สิ่งที่ได้มาคืออันนี้ มันเป็นยากินมันไม่ใช่ยาแปะ รอบแรกซื้อมาแบบโอ้โหพลาดมากนะคะ ก็เลยไปซื้อมาเพิ่มนะคะ แล้วก็อยากรู้ว่าอันไหนมันดีกว่ากัน ก็เลยซื้ออันนี้มาอีกหนึ่งอันนะคะ เป็นสามอันนะคะ ตัวแรกที่ฮิตๆเลยนะคะ จะเป็นตัวหน้าเด็กแบบนี้นะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ถูกกว่าสองตัวนี้นะคะสองตัวนี้พี่อ้ำให้แฟนแปะแล้วอันหนึ่งแฟนบอกว่าเออมันก็มันดีโอเค เราก็เลยซื้อมาเพิ่มอีกสองอันนะคะ แต่เราก็ต้องซื้ออันนี้มาด้วยเพราะเราจะได้มาเทียบกันว่าอันไหนมันดีกว่ากันนะคะ แฟนพี่อ้ำเป็นร้อนในบ่อยมากนะคะ ก็เลยซื้อมานะคะ หลายอันเลยนะจ๊ะ การไปเดินร้านมาซึโมโต้นะคะ พี่อ้ำบอกเลยว่าเราต้องมีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งอะเพราะว่าของมันเยอะมาก แล้วบางอย่างเราอ่านไม่ออกแก เราจะต้องใช้แปลภาษา ไม่งั้นเราก็จะงงแบบงงมากนะคะ ส่วนใหญ่พี่อ้ำจะซื้ออะไรพี่อ้ำจะหาข้อมูลจากประเทศไทยไปก่อนเลยนะคะ แล้วเราไปถึงปุ๊บก็ช็อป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 เลยนะคะ ตามที่เราวางไว้นะคะ อันไหนที่เราหาไม่เจอ เราเปิดรูปให้พนักงานดูเลย พนักงานก็จะพาไปหยิบเลยนะว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนนะจ๊ะ บางอันพนักงานก็อยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์หยิบมาให้เราเลยนะคะ ตัวต่อมานะคะเป็นที่แต้มสิวนะคะ แบบนี้นะคะ พี่อ้ำแบบว่ามีสิวนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออใช้ของไทยมาเยอะแล้วอ่าไอตัวที่เขียนว่า พี เอ ไอ อาร์ ที่มันฮิตฮิตขายแบบดีอ่ะคนไทยไปนิยมซื้อ พี่อ้ำซื้อมาแล้วไม่หาย เพราะว่าปีที่แล้วจำได้ว่าซื้อมาด้วยนะคะ ใช้แล้วก็ไม่หายเฟี้ยงทิ้งไปละ เราก็เลยลองเอาตัวใหม่มา ตัวนี้ดูมันน่าใช้ดีอะค่ะ มันเป็นสีน้ำเงินขาวนะคะ กล่องแล้วก็เป็นหลอดแบบนี้นะคะ เวลาเขย่าอ่ะสังเกตได้เลยว่ามันเป็นน้ำนะคะ เนี่ยเห็นหัวปะนี่ดูหัวเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เวลาใช้งานนะคะก็แต้มลงไปแบบนี้นะคะ มันก็จะรู้สึกเป็นน้ำน้ำเย็นๆนะคะ รู้สึกดีอะค่ะ แบบไม่ไม่เป็นเจลเจลนะคะ จะเป็นน้ำแล้วซึมไปเลยนะคะ สามารถแต่งหน้าทับได้นะคะ เท่าที่พี่อ้ำลองตอนอยู่ที่ญี่ปุ่นไปแล้วหนึ่งครั้งนะจ๊ะ อันนี้คือถ้ามันยุบยุบมันดีเดี๋ยวจะมารีวิวในแฟนเพจอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่อันนี้พี่อ้ำขอทดลองใช้แบบจริงจังก่อนนะจ๊ะ อันนี้ยังใช้ไม่จริงจังเพราะว่าเพิ่งใช้ไปครั้งเดียวตอนที่อยู่ญี่ปุ่นนะ และตัวต่อมานะคะเป็นน้ำยาหยอดตานั่นเองนะคะ ที่ร้านมาสึโมโต้นะคะ ก็จะมียาหยอดตาหลายแบบเลยนะคะ ที่หลายๆคนคิดกันนะคะ จะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ L Y C W E ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จริงๆแล้วมีคนนำเข้ามาขายในไทยแล้วนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ในประเทศไทยมีแฟนเพจด้วยนะคะ ราคาไม่แรงนะคะ อันนี้จะสำหรับคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ถ้าจะซื้อที่ใช้สำหรับคนที่ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ แบบพี่อ้ำก็จะต้องมีรูปคอนแทคเลนส์ด้วยนะคะสองอันนี้ใช้สำหรับคนที่ไม่ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ จริงๆมันมีเยอะมากนะคะ พี่อ้ำไปนะคะที่มัตสึโมโตะแล้วก็แบบโอ้โหเยอะมากแล้วไปเจอที่ดองกี้ยิ่งเยอะกว่าอีกโอ้โหซื้อไม่ถูกเลยไม่รู้จะซื้ออันไหนนะคะ แต่จะมีพวก อีกแบบหนึ่งที่คนจีนจะนิยมซื้อกันจะเป็นอีกกล่องอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็บางอันก็จะเป็นขวดคล้ายๆน้ำหอมสวยงามมากเลยนะคะ แต่ยังไม่เคยลองใช้นะคะ เพื่อนๆอยากใช้อันไหนนะคะ ก็ไปลองดูกันนะคะ ว่าอยากจะใช้อันไหนแต่พี่อ้ำรู้สึกว่าเอาที่เอาเคยใช้ดีกว่าแล้วยังไงมันก็ปลอดภัยกว่า ตัวต่อมานะคะเป็นคอนแทคเลนส์นะคะคอนแทคเลนส์อันนี้พี่อ้ำซื้อที่ดองกี้นะคะ ซื้อมาเขาขายเป็นข้างนะคะ เขาก็ถามว่าเอาเป็นคู่ไหมอะไรเงี้ยเราก็เออเอาเอาไปนะคะ เพราะว่าคุยไม่รู้เรื่องนะคะ ก็เอามาเป็นคู่นะคะ วิธีซื้อของพี่อ้ำนะคะคือพี่อ้ำจะถ่ายรูปค่าสายตาไปแล้วก็บอกเขาเลยว่าเนี่ยเอาอันเนี้ยลบหกจุดศูนย์อะไรเงี้ยแต่เราจะไม่ได้พูดเป็นภาษาไทยนะเราก็ชี้ให้เขาดูว่าเอาค่าสายตาอันนี้นะแล้วก็เวลาไปซื้อนะคะตัวคอนแทคเลนส์อ่ะมันจะไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นเลย เราจะต้องหยิบเหมือนเป็นการ์ดนะคะว่าอันเนี้ย เบอร์อะไรเบอร์อะไรมันก็จะมีรหัสเลขบอกนะคะ ตรงที่อยู่ที่เคาน์เตอร์ค่ะเราก็หยิบไปให้พนักงานตอนจะจ่ายตังค์พนักงานก็จะหยิบคอนแทคเลนส์มาให้เรานะคะ วิธีการซื้องงมากๆเลยนะคะทำไมไม่มีคอนแทคเลนส์ให้จับตอนแรกแบบจะได้ซื้อไหมอ่ะจะได้ซื้อไหมแล้วก็เริ่มเอะใจอ๋อมันน่าจะอยู่ข้างหลังนะก็เลยหยิบมาแล้วก็ไปจ่ายตังค์ ก็เลยได้มา เดินไปเดินมาก็ไปเจอที่ลดรอยแผลเป็นนะคะ อย่างที่บอกว่าพี่อ้ำเพิ่งเกิดผื่นแพ้ที่ขานะคะ คันเยอะมากมากเลยนะคะ คันแบบว่าแผลเป็นเต็มขาเลยนะคะ ก็ไปเจอตัวนี้นะคะ ที่เขาบอกว่ามันสามารถลดรอยพวกแผลเป็นนูนได้ด้วยนะคะ คิดว่าน่าจะดีนะคะ ก็เลยซื้อมานะคะ ตัวนี้เดี๋ยวขอลองใช้ก่อนนะคะ ถ้าใช้ดีเดี๋ยวเราจะมารีวิวในรูปแบบบล็อกกันแบบเต็มๆอีกทีหนึ่งนะจ๊ะก็คอยติดตามที่แฟนเพจ Aum Bellezza นะจ๊ะ ตัวต่อมานะคะ อันนี้จากดองกี้นะคะ จะเป็นตัวขัดฟันขาวนะคะ ฟันที่เราเหลืองๆพี่อ้ำแบบ เนี่ยฟันเหลืองเพราะว่าเป็นคนที่กินชาเย็นบ่อยมาก กินทุกวันวันละสองสามแก้วนะคะ รู้สึกว่าฟันตัวเองเหลืองส้มๆ เพราะว่าตัวชาค่ะ มันเหมือนใส่สีส้มลงไปด้วยเวลาเรากินเรารู้สึกได้เลยว่ามันส้มเคยแบบเปื้อนเสื้อสีขาวเงี้ยล้างไม่ออกเลยนะคะ อันนี้ก็น่าจะช่วยได้นะคะ น่าจะใช้งานง่าย เดี๋ยวพี่อ้ำขอดูก่อนว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ อ๋อยเป็นอย่างนี้นะคะ ในกล่องเป็นแบบนี้น่าจะแกะออกมานะคะ เราก็ถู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 ไปแบบนี้นะคะ เหมือนเป็น cotton bud อะค่ะแล้วฟันเราก็จะขาวนะจ๊ะเลิศเวอร์ตัวต่อมานะคะอันนี้ก็เป็นตัวที่ใช้ขัดให้ฟันขาวเหมือนกันนะคะพี่อ้ำก็ซื้อจากดองกี้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้น่าใช้มากเพราะว่ามันสามารถลดพวกคราบต่างๆได้คราบบุหรี่คราบอะไรก็ได้ด้วยนะคะพี่อ้ำเลยคิดว่ามันน่าจะดีนะคะ ตัวนี้ก็เลยเอามาเปรียบเทียบกันสองตัวนะคะ ถ้าตัวไหนมันดีเดี๋ยวพี่อ้ำมารีวิวอีกทีหนึ่งนะพี่อ้ำว่าตัวเนี้ยพี่อ้ำน่าจะ work กว่าตัวเมื่อกี้เพราะว่ามันเป็นเหมือนแท่งชอล์กอะค่ะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยในกล่องหนึ่งมันก็จะมีทั้งหมดสามอัน เห็นปะ พี่อ้ำว่าน่าจะดีนะน่าจะทำให้ฟันขาวขึ้นแบบทันตาเห็นเลยเลยแบบนี้หรือเปล่าไม่ทราบนะคะถ้ามันดีมากๆเดี๋ยวจะรีบมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะคะ เนี่ยหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะให้เห็นเลยว่านะคะ การใช้งานเป็นแบบนี้อันต่อมานะคะเป็นสเปรย์นะคะอันนี้ซื้อในอ่าอีออนนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตของอีออนนะคะใช้ฉีดนะคะระงับกลิ่นต่างๆนะคะพี่น้ำเห็นในโรงแรมมาส่วนใหญ่จะมีสเปรย์อะไรเงี้ยเวลาฉีดเวลากลิ่นบุหรี่มันคะคลุ้งในห้องอะไรเงี้ยเพราะว่าห้องโรงแรมต่างๆอ่ะเหมือนแบบมีคนเข้ามาสูบบุหรี่ด้วยมันก็จะติดตามที่ยังตามอะไรเงี้ยอันเนี้ยพอฉีดแล้วมันหายก็เลยไปซื้อตามมานะคะเวลาแบบว่ามีกลิ่นเหม็นในห้องในอะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้ได้เวลาเราทอดเปิงทอดปลานะคะอันนี้เห็นปะเขาจะบอกมีสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยห้องนอนเสื้อผ้าหรือว่าบุหรี่ก็สามารถใช้ได้ก็เลยซื้อมานะคะพี่อ้ำคิดว่าน่าจะได้ใช้แน่นอนค่ะอันต่อมานะคะเป็นนมข้นหวานค่ะไว้กินกับสตรอเบอรี่นะคะพี่อ้ำซื้อมาตุนไว้เพราะว่า นมของเขาอร่อยกว่านมบ้านเรามากของบ้านเรามันจะเป็นเหมือนครีมเทียมข้นหวานใช่ป่ะมันไม่ใช่นมอันนี้มันคือนมข้นหวานแล้วก็กินกับขนมปังก็อร่อยกินกับสตรอเบอรี่ก็อร่อยมากเลยนะคะพี่อ้ำซื้อมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตในอีออนเหมือนกันนะคะเพราะว่าโรงแรมอยู่ใกล้อีออนนะคะก็จะไปเดินอีออนเกือบทุกวันเลยค่ะต่อมาเป็นโรลออนนะคะเป็นโรลออนที่ใช้ดีมากๆพี่อ้ำชอบมากๆเลยนะคะอันนี้นะคะในร้านมัตสึโมโต้ค่ะ นะคะเมื่อก่อนพี่อ้ำใช้จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะใช้ดีมากๆติดใจมากๆเลยนะคะแล้วพอดีไปเห็นมันออกแบบใหม่ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เป็นสีเขียวนะคะพี่อ้ำก็เลยซื้อมานะคะอยากจะรู้ว่ามันดีกว่าตัวเก่าอย่างไงนะคะข้างหน้ามันก็เขียนเหมือนกันหมดเลยนะคะแค่ว่ามันเป็นคนละสีแค่นั้นเองอะแต่เวลาใช้ก็รู้สึกน่าจะไม่เหมือนกันเพราะว่าพี่อ้ำดูที่เคาน์เตอร์มันเหมือนแบบว่าทำให้รักแร้เราขาวขึ้นด้วยนะคะอันนี้เป็นสีเขียวเห็นปะ ส่วนนี้เป็นสีขาวนะคะถ้าใครไปญี่ปุ่นนะคะแนะนำให้ซื้อโรลออนแบบนี้มานะคะแนะนำให้เป็นสีขาวสูตรนี้มันจะอ่อนโยนใช้แล้วไม่แพ้แล้วก็รักแร้ไม่ดำไม่เหนอะหนะนะคะสมมติว่าอากาศร้อนๆอะไรเงี้ยเราทาไปก็ไม่เหนอะหนะแล้วก็ระงับกลิ่นกายกลิ่นเหงื่อได้ดีมากๆเลยนะคะตัวนี้นะคะราคาไม่แรงด้วยค่ะอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะคะที่เป็นยาหยอดตาอันนี้จะเป็นวิตามินนะคะ บี หก เอ อี อันนี้ซื้อมาให้แฟนนะคะเพราะว่าแฟนพี่อ้ำทำงานอยู่หน้าคอมมากมายทุกวี่ทุกวันวันละหลายชั่วโมงนะคะกลับมาก็ยังเล่น iPad iPhone อีกนะคะตาก็มีอาการล้าแต่ตัวนี้จะทำให้ ตาเราสบายมีวิตามินบำรุงตานะคะทำให้ผ่อนคลายอย่างไรประมาณนี้ค่ะตัวต่อมานะคะอันนี้นะคะเป็นยาฉีดที่คอนะคะกันการนอนกรนอะไรเงี้ยนะคะคิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะคะเดี๋ยวยังไงขอลองฉีดให้แฟนดูก่อนนะคะว่าฉีดแล้วมันจะนอนกรนอยู่อีกหรือเปล่าเพราะว่าทุกวันนี้นางกรนสนั่นมากเลยค่ะแต่พี่อ้ำก็ชินแล้วก็นอนหลับได้แต่เวลาบางทีเราไปเที่ยวอะไรเงี้ยเราไม่อยากให้คนอื่นได้ยินเสียงกรนของแฟนเราอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์อย่างมากๆเลยค่ะต่อมานะคะเป็นสเปรย์ฉีดคอนะคะเวลาเราคอแห้งเจ็บคอนะคะจริงๆเราพี่อ้ำไม่ได้เอาตัวนี้นะพี่อ้ำเอาตัวอีกอันหนึ่งมานะคะเปิดรูปให้ดูเลยเห็นว่าเป็นตัวฮิตนะคะที่หลายคนฮิตกันนะคะพี่อ้ำก็เลยจะเอาอันนั้นมาแต่พนักงานเขาแนะนำให้เรา มาเป็นอันนี้เราก็โอเคก็เลยซื้อตามเขามานะคะบอกว่าฉีดไปมันชุ่มคอแล้วมันก็จะหายไวมากอะไรเงี้ยนะคะพี่อ้ำก็โอเคซื้อมาเลยนะคะต่อมานะคะก็เป็นที่ทาส้นเท้านะคะการส้นเท้าแตกนะคะเพราะว่าตอนนี้พี่อ้ำเท้าแตกนะคะบอกตรงๆว่าเท้าแตกแล้วนะแล้วก็สามารถทารอยหยาบก้านที่มือที่หัวเข่าอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะพี่อ้ำคิดว่าตัวนี้มีประโยชน์มากๆเลยก็เลยซื้อมานะคะน่าจะได้ใช้แหละแล้วราคาก็ไม่แรงด้วยนะคะอันนี้ซื้อมาที่ร้าน ดองกี้นะจ๊ะอันต่อมาเป็นอันนี้เลยนะคะจอร์นสันที่อ้ำชอบและรักที่สุดเลยนะคะเป็นครีมทาผิวนะคะให้ความชุ่มชื้นยี่สิบสี่ชั่วโมงตัวนี้หอมมากเลยนะคะชอบมากๆนะคะใช้หมดไปขวดหนึ่งที่ญี่ปุ่นแล้วคือแบบว่าไปห้าวันนะคะขนาดเอาครีมไปด้วยนะคะแต่ก็เอาตัวนี้ไปใช้แป๊บเดียวหมดเลยนะคะเพราะว่าอากาศมันเย็นแล้วก็ทาแล้วมันซึมแล้วก็ชอบแล้วก็ทาไปทาไปทาไปบีบปูดปาดปูดปาดปูดปาดนะคะตัวนี้ผลิตที่ในประเทศไทยนะคะแต่ขายที่ญี่ปุ่นนะคะความเข้มข้นนะคะพี่อ้ำว่ามันข้นกว่าที่ขายในประเทศไทยนะคะก็เลยซื้อมาด้วยนะคะต่อมานะคะคือแปรงสีฟันนะคะตอนพี่อ้ำไปพี่อ้ำไม่ได้เอาแปรงสีฟันไปด้วยเพราะว่าที่โรงแรมเขาบอกว่าเขามีแปรงสีฟันยาสีฟันไว้ให้แล้วนะคะแต่ไม่ค่อยชอบอ่ะรู้สึกว่ามันแข็งนะคะแปรงแล้วเจ็บปากก็เลยนะคะมาซื้ออันนี้ไปราคาประมาณสี่ร้อยกว่าเยนประมาณนี้นะคะราคาไม่แรงเลยนะคะเขาบอกว่าเป็นโปรโซนิกนีโอนะคะมันลดราคาอยู่นะคะกดตุ่มตรงนี้นะคะมันก็จะสั่น นะคะสั่นค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะคะพี่อ้ำว่าน่าจะโอเคละนะคะแล้วก็ตัวต่อมาเป็นน้ำยาล้างเครื่องซักผ้านะคะเครื่องซักผ้าของเราจะต้องล้างทำความสะอาดนะคะถ้าเราไม่ทำความสะอาดเลยมันจะหมักหมมพวกคราบผงซักฟอกคราบน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะทำให้เป็นบ่อกเกิดของเชื้อโรคและกลิ่นอับหมักหมมอะไรเงี้ยอุ้ยเคยจ้างคนมาล้างนะขยะแขยงมากคือมันอุ้ยดำเละตุ้มเปะมากมายเลยนะคะพอเอาอันนี้มานะคะเราก็ต้องหมั่นล้างนะคะมันจะได้สะอาดนะคะแล้วเราก็จะได้ซักผ้าเราแบบว่ามาใส่โดยที่ผ้าเรานั้นสะอาดจริงๆนะคะไม่ได้ว่าเฮ้ยดูซักผ้าเหมือนจะสะอาดแต่จริงๆแล้วในเครื่องซักผ้าเราสกปรกมากแล้วผ้าเราสะอาดได้ไงดูเหมือนสะอาดแต่จริงๆแล้วมันอาจจะมีพวกเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียเต็มเสื้อผ้าเราอยู่เลยก็ได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องล้างทำความสะอาดเครื่องซักผ้าบ้างนะจ๊ะตัวต่อมานะคะอันนี้เลยค่ะเป็นเหล้านะคะเหล้าซากุระอันนี้ซื้อมาฝากคุณพ่อเพราะพ่อพี่อ้ำชอบกินเหล้านะคะกินเหล้าทุกวันเลยนะคะพี่อ้ำก็เออไม่รู้จะซื้ออะไรฝากพ่อเนาะก็เลยแบบเออเอาเหล้ามาให้พ่อเพราะว่าพ่อชอบกินนะคะ นี่สวยหวานน่ารักมากเลยแต่จริงๆซื้อมาเขาก็ไม่กินหรอกเคยซื้อมาคราวที่แล้วเขาก็จะเก็บไว้นะคะตั้งไว้ในตู้โชว์อะไรเงี้ยก็เห็นมันดูแบบสวยดีอะไรเงี้ยก็เลยซื้อมาเป็นของฝากให้พ่อนะคะอันเนี้ยซื้อมาในร้านที่ตลาดแถวอิฟูเลยที่เราจะไปแถวหมู่บ้านชิราคาวาโกะอะค่ะอยู่แถวนั้นนะคะพี่อ้ำไปซื้อมาจากที่นั่นเลยนะคะ คิดว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ไปเออก็เลยซื้อมาให้แก แล้วก็อันนี้นะคะเดี๋ยวพี่อ้ำเปิดให้ดู เป็นตุ๊กตานะคะ ที่หมู่บ้านชิราคาวาโกะนะคะเป็นตุ๊กตาที่เขาสร้างขึ้นมาให้เด็กในสมัยก่อนเล่นนะคะจะไม่มีหน้าให้เด็กจินตนาการตุ๊กตาของเขาเองว่าเป็นหน้าตายังไงนะคะเวลาหิมะตกมากๆนะคะเด็กก็จะออกไปไหนไม่ได้นะคะเขาก็เลยมีตุ๊กตาแบบเนี้ยไว้ให้เด็กเล่นนะคะแต่ตอนนี้เขาทำเหมือนเป็นอะไรอะเป็นของมงคลอะไรเงี้ยนะคะซื้อไปเป็นของฝากอะไรเงี้ยพี่อ้ำก็เลยซื้อมาด้วยเพราะว่าดูแล้วเออมันก็น่ารักดีนะคะนานๆจะมาทีอะไรเงี้ยค่ะก็ซื้อมาสองตัวนะคะเมื่อกี้เป็นตัวสีแดงนะคะแล้วก็อันนี้เป็นตัวสีทอง นะคะน่ารักดี สวยนะคะถือห้อยถุงทองด้วยน่าจะช่วยเรื่องแบบว่าร่ำรวยเงินทองอะไรอย่างนี้นะจ๊ะนี่อันนี้โดราเอมอนที่อ้ำคีบมาได้นะคะน่ารักมากๆเลยแล้วก็อันนี้ป๊อกกี้นะคะซื้อมาที่สนามบินนะคะพี่อ้ำดูแล้วมันไม่มีที่บ้านเรานะคะเป็นเชอร์รี่ป๊อกกี้เชอร์รี่นะคะก็เลยจะซื้อมาให้หลานกินนะคะน่าจะอร่อยเพราะว่าปกติมันจะเป็นพวกป๊อกกี้รสอื่นๆรสสตรอเบอรี่รสช็อกโกแลตรสชาเขียวใช่ป่ะนี่เป็นรสเชอร์รี่เออสวยดีก็เลยซื้อมาแล้วก็อันนี้นะคะแนะนำมากเลยเป็นเหมือนทาโร่ชีสนะคะอร่อยมากใส่มาม่าก็อร่อยนะคะกินเปล่าๆก็อร่อยหรือไปเวฟประมาณสามสิบวิเอามากินก็อร่อยหอมมากนะคะขนาดอีแมวพี่อ้ำนะมันยังชอบกินเลยเวลาพี่อ้ำกินนะมันจะมา แบบตะเกียกตะกายขอกินนะเพราะว่ามันหอมมากมันดีมากนะคะ พวกของกินนะพี่อ้ำจะซื้อที่ดองกี้นะคะ ดูนะเนี่ยมันจะเป็นเหมือนทาโร่นะคะแล้วก็มีพวกงาดำข้างในนะคะ อร่อยมากอันนี้ซื้อไปให้คุณพ่อแกมเหล้าค่ะโคตรดีอะแก รสชาติเลิศนะคะตัวต่อมาคือบวยนะคะอันนี้นะคะเป็นบวย นะคะ อร่อยมากนะคะแนะนำให้ซื้อเลยนะคะจะเป็นแบบว่ามีซองเล็กๆข้างในอีกนะคะก็จะแยกบวยมาได้นะคะเป็นบวยที่รสชาติดีมากนะคะแต่พี่อ้ำแกะให้ดู เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย นะคะในหนึ่งถุงนะคะที่แยกออกมานะคะมันก็จะมีบวยแยกออกมาแบบนี้นะคะ บวยอร่อยมาก ชอบมากอันต่อมานะคะอันนี้เลยค่ะเป็นหอยเชลล์ตัวใหญ่มากๆนะคะก็จะแบ่งแบบว่าข้างในนะคะจะมีแบบว่าซองเล็กๆแยกออกมานะคะอันนี้เป็นรสเผ็ดนะคะหอยใหญ่มากหอยใหญ่กว่าที่เราเคยเจอในบ้านเรามากๆเลยนะคะพี่อ้ำคิดว่าที่ญี่ปุ่นพวกอาหารทะเลอะไรเงี้ยมันอุดมสมบูรณ์นะคะก็เลยแบบว่านะจัดมาแซ่บหลายและอีกตัวหนึ่งนะคะที่กำลังฮิตในประเทศไทยทุกคนกำลังสนใจนะคะพี่อ้ำซื้อมาเป็นสิบขวดเลยนั่นก็คือ โคคาโคล่าพับตัวนี้นั่นเองนะคะเขาบอกว่ามีขายเฉพาะประเทศญี่ปุ่นนะคะตัวนี้เป็นโค้กที่กินแล้วเราจะไม่อ้วนนะคะเป็นโค้กเพื่อสุขภาพนะคะรสชาติก็คือมีความซ่าอร่อยเหมือนโค้กปกติที่เรากินนะคะแต่ว่าเขาจะมีพวก อะไรเขาเรียกสารอาหารหรือบางอย่างที่ช่วยเรื่องลดความอ้วนนะคะแล้วก็มีเส้นใยธรรมชาติโอ๊ยอะไรไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกอ่ะคือแบบว่า พยายามพยายามจะอ่านให้เข้าใจแต่ก็ แปลด้วย Google แล้วก็งงงงมากแต่รู้สึกว่ากินแล้วเพื่อสุขภาพแล้วไม่อ้วนเราก็เลยซื้อมาเป็นสิบขวดเลยนะจ๊ะต่อมาก็เป็นร้อยนะคะอันนี้เป็นร้อย Potato chip ช็อกโกแลตนะคะอันนี้กินเพลินๆนะคะนั่งทำงานไปกินไปกินไปกินไปโอ้โห หมดตอนไหนไม่รู้เลยคือเพลินมาก แนะนำนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นรอยนะคะเวลาซื้อนะคะก็ใส่ถุงแบบนี้มาด้วยถ้าเราแบบว่าเอาถุงจากบ้านไปก็ได้นะคะแต่พี่อ้ำอ่ะไปซื้อที่นู่นนะคะก็ร้อยเยนนะคะก็แบบว่าหลายอันที่พี่อ้ำซื้อมานะคะจริงๆแล้วรสที่แนะนำเลยจริงๆก็คือรสนี้นะคะเป็นรสร้อยแชมเปญนะคะเป็นรสที่อร่อยที่สุดที่อ้ำชอบที่สุดพี่อ้ำมั่นใจว่าหลายๆคนน่าจะชอบรสนี้เหมือนกันเพราะว่ามันไม่เลี่ยนไม่หวานจนเกินไปนะคะตัวนี้แนะนำเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะพี่อ้ำเห็นว่ามันเป็นแบบว่า เออซากุระอะไรอย่างนี้นะคะเป็นหน้าซากุระพอดีก็เลยลองซื้อมากินไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าแต่ยังไม่เคยกินนะคะเพิ่งซื้อมาครั้งแรกอันนี้เป็นร้อยซากุระ สาวๆไม่ต้องแบบว่าและอีกอันหนึ่งที่พี่อ้ำนำเสนอก็คืออันนี้ค่ะพี่อ้ำไปคีบมานะคะที่ Osaka นะคะอยู่ในตลาดนะคะแถวอะไรเขาเรียกว่าชินไซเบชิอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะอันนี้เลยแพงมากคือเคยคีบที่อื่นนะหยอดห้าร้อยเยนจะได้หกครั้งแต่ที่เนี้ยหยอดห้าร้อยเยนได้สามครั้งโอ้โหกว่าจะได้มานะคะหมดไป สองพัน เยนโอ้ยจะเป็นลมเนี่ยคือแบบโอ้ยคีบยากมาก แต่โดราเอมอนตัวนี้นะคะพี่อ้ำเสียแค่สามร้อยเยนได้แล้วแต่ว่าตัวมันก็คนละขนาดกันเนาะแต่ก็รักทั้งคู่เลยเป็นสีชมพูหวานหวานบอกพี่อ้ำมากเลยอ่ะอุ้ยนุ่มนุ่มขนนุ่มมากและอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่คนไทยไปแล้วนิยมซื้อกันมากๆเลยนะคะอันนี้เลยแอลโนโรนั่นเองนะคะเป็นกระเป๋าสะพายที่คนไทยฮิตมากตอนแรกอะพี่อ้ำไม่ได้คิดเลยว่าจะซื้อกระเป๋าแอนโนโรอันนี้มานะคะแต่ว่าของของพี่อ้ำโหลดมานะคะมันเต็มกระเป๋าแล้วมันโหลดลงเครื่องไม่ได้แล้วก็เลยต้องเอาบางอย่างนะคะมาสะพายขึ้นเครื่องก็เลยจำเป็นจะต้องซื้อกระเป๋ามานะคะราคาประมาณสี่ ห้าพันเยนหรือ สี่พันห้าร้อย เยนนั่นแหละ อันนี้มันเป็นร้านของคนญี่ปุ่นขายมีคนบอกว่าเออมันมีของปลอมด้วยอะไรเงี้ยก็เลยพยายามหาร้านที่เป็นคนญี่ปุ่นบางร้านมันเป็นคนจีนมันจะถูกกว่านี้พี่แอมก็ไม่มั่นใจว่าแบบว่าเออแต่ของปลอมแบบว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เลยพยายามหาร้านที่ น่าจะไว้ใจได้ที่สุดอะไรเงี้ยก็เลยไปซื้อที่ร้านนี้มาหลายๆคนนะคะไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะมักจะหิ้วรองเท้าผ้าใบกลับมาด้วยนะคะเพราะว่ารองเท้าผ้าใบที่ญี่ปุ่นนั้นสวยและราคาถูกนะคะส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อกันที่ร้าน เอ บี ซี Mart ใช่ไหมคะพี่อ้ำก็ได้มาคู่หนึ่งที่ เอ บี ซี Mart นั่นคือ Nike คู่นี้นะคะจริงๆแล้วมันมีรองเท้าเยอะมากนะคะแต่บางอันไซส์พี่อ้ำไม่มีนะคะพี่อ้ำก็เลือกได้เฉพาะที่ตัวเองมีไซส์เนาะก็เลยได้อันนี้มามันเบาอ่ะพี่อ้ำเลือกที่มันเบาเพราะพี่อ้ำแบบเดินแล้วพี่อ้ำเมื่อยเท้ามากอันนี้มันเบาแล้วก็เดินสบายเท้านะคะก็เลยซื้อมา เอ บี ซี Mart นะคะที่ญี่ปุ่นมีหลายสาขามากนะคะเลือกเอาได้นะคะตามที่เราแบบว่าเจอเลยสะดวกเลยนะคะแต่ความจริงแล้วนะคะที่พี่อ้ำจะไปเอาจริงๆเลยคือเป็นพูม่ารุ่นรีฮาน่านะคะที่เป็นโบอะค่ะพี่อ้ำเดินหานานมากไม่มีเลยสักร้านนะคะจนไปเจอช็อปหนึ่งนะคะเป็นช็อปของพูม่าเลยนะคะเข้าไปเหลือแต่สีเหลืองอะแก น้ำตาจะไหลคือเดินหานานมากเมื่อยมากแต่ก็คือ ไม่ได้เพราะว่าไซส์ไม่ได้แล้วก็สีไม่ได้ด้วยนะคะก็เลยสรุปว่าเอาไนกี้มาละกันเพราะว่าเราจะได้เดินสบายเท้านิดนึงเพราะว่าเท้าเราแบบมันไม่ไหวแล้วมันเมื่อยมากๆเลยนะคะแล้วก็ ราคานะคะค่อนข้างถูกนะคะถ้าซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะก็เลยแนะนำนะคะถ้าไปญี่ปุ่นก็ควรจะซื้อมาแล้ววันที่จะกลับอ่ะพี่อ้ำก็ไปเดิน outlet นะคะ outlet ที่มันอยู่ใกล้ๆสนามบินอะไรเงี้ยนะคะไปไม่ไกลจากสนามบินเท่าไหร่มันมีเวลาเหลือเยอะก็เลยไปเดินช็อปนะคะก็เลยไปได้โค้ดมานะคะนี่เลยนะคะต้องบอกไว้ก่อนว่า มันจะมีป้ายราคาลดห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบอะไรนะคะนั่นลดแล้วใช่ป่ะพอลดราคาเสร็จปุ๊บตอนเข้าในร้านเราจะมีใบใบหนึ่งที่พนักงานให้อ่ะอันนั้นลดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราไม่ได้แบบรวมกันแล้วเป็นแปดสิบนะเราก็จะแบบว่าห้าสิบไปแล้วพอลดแล้วแล้วได้ราคาเท่าไหร่เอาตรงนั้นมาลดอีกสามสิบนะคะพี่อ้ำก็เลยได้โค้ดใบนี้มานะคะพี่อ้ำชอบมากเพราะว่ามันดูแบบว่า สะพายแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะใช้สายสะพายข้างก็ได้นะคะแล้วใบไม่ใหญ่มากนะคะแล้วสีก็ดูแบบสวยแพงนะคะสไตล์พี่อ้ำเลยเห็นแล้วก็ถูกใจก็เออเอาแล้วกันไหนๆก็ ไม่ได้กระเป๋าอะไรมากมายแล้วได้แอนโนโลมาใบหนึ่งเป็นใบที่ไม่ได้อยากได้เท่าไหร่ใช่ปะแล้วก็เลยซื้อตัวนี้มาอีกใบหนึ่งซึ่งสีเหมือนแอนโนโล <laughs> เป็นคนชอบโทนสีนี้มากๆเลยนะคะมันดูสวยแล้วก็ดูแพงเวลาคนผิวแบบผิวแทนพี่อ้ำใช้แล้วมันก็ ดูดีอ่ะเออพูดง่ายๆว่ามันดูแพงขึ้นนะคะตัวพี่อ้ำเองอ่ะไม่เหมาะกับกระเป๋าสีแป้นๆนะพอมาใช้แล้วรู้สึกว่าเออมันไม่มันไม่เข้ากับเราเรารู้สึกว่าเราเข้ากับสีพวกนี้มากกว่านะคะก็เลยหยิบมาจะบอกว่าที่เนี่ย มันกว้างแล้วมันใหญ่มากแล้วมันก็มีนาฬิกามีเสื้อผ้ามีแบรนด์นู้นแบรนด์นี้เต็มไปหมดเลยถ้าจะเผื่อเวลามาเดินที่เนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงอ่ะได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาจะกลับสนามบินไม่ต้องรีบนะคะแวะที่นี่ก่อนมีของให้ช็อปเยอะมากแล้วลดราคาเยอะมากจริงๆเพียงแต่เราต้องพกพาสปอร์ตไปด้วยเวลาจะซื้อตรงไหนก็ใช้พาสปอร์ตยื่นให้พนักงานเพราะว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวเราก็จะได้ราคาพิเศษกว่าคนญี่ปุ่นนั่นเองนะคะตัวนี้รักมากเลยดีที่ไม่โดนตรวจนะคะจะบอกว่าตอนกลับจากญี่ปุ่นนะ ตม.เข้มมากนะคะซื้ออะไรอย่าให้เกินสามชิ้นนะมันอันตรายมากเพราะว่าตม.ตรวจเข้มจริงๆตอนที่พี่อ้ำไปเดินนะคะร้านขายกระเป๋ามือสองนะคะก็อยากได้พาด้าโอ้ยอยากได้หลายอย่างมากแต่พี่อ้ำก็ต้องอดใจไม่ซื้อเพราะพี่อ้ำกลัวตม.มากจริงๆนะคะมันไม่ใช่เรียกตม.สิเป็นอะไรศุลกากรใช่ป่ะเออศุลกากรไทยอ่ะ แบบเอาทุกใบจริงๆนะของใครใบใหญ่ๆหน่อยนะนางเรียกเข้าเครื่องตรวจเข้าเครื่องตรวจเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อมาเกินวันนั้นนะเราโดนแน่ๆและตอนนี้นะคะพี่อ้ำคิดว่าคลิปยาวพอสมควรแล้วคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับคนที่กำลังแบบว่ากลับไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วอยากจะซื้อของฝากซื้อนู่นซื้อนี่มาใช้แต่ยังแบบว่าไม่รู้จะซื้ออะไรนะคะพี่อ้ำคิดว่าต้องมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละเนาะถ้ายังไงเดี๋ยวพี่อ้ำก็ฝาก subscribe channel YouTube พี่อ้ำด้วยแล้วอย่าลืมไปติดตามเพจพี่อ้ำเพราะว่าอันไหนดีพี่อ้ำจะไปรีวิวไว้ที่เพจ Aum Bellezza นะจ๊ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
What you do.